ก็เรียบร้อยสมบูรณ์แบบนะครับกับงานที่บุรีรัมย์นะครับ พาตามมาชมถึงบ้านเลยวันนี้นะครับเห็น มีทักเข้ามาอยากเห็นว่าติดตั้งแล้วที่นี่เป็นไงนะครับวันนั้น เรียบร้อยดีนะครับ ทางคุณวศินและครอบครัวก็
ค่ะ
รับงานไปเรียบร้อยนะครับถูกใจไหมครับ
ค่ะ
ถูกใจมากครับผม
ถูกใจค่ะถูกใจเยี่ยม
เยี่ยม
สวยงานเนียบเลย
ค่ะ
บริการเป็นยังไงครับ
บริการดีมากค่ะติดตามงานตลอดค่ะหนูทักถามก็อัปเดตงานตลอดค่ะ
ครับแล้วก็
ชอบชอบ
ไม่ ล่าช้าเนาะล่าช้าไหม
ไม่ไม่ไม่ล่าช้าค่ะถือว่าทำงานเร็วมาก
ไม่ล่าช้า ครับแต่ว่า
ผลงานดีเยี่ยม
โอเค <laughs> ต้องขอบพระคุณคุณวศินและครอบครัวอีกทีหนึ่งขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีอะไรเพิ่มเติมให้บริษัท มาช่วยดูแลให้ยินดีนะครับ
ครับผม
ค่ะ
<laughs>
ก็อยากได้รั้วข้างบนใหม่ใช่ไหม
คุณไหน
เออรั้วข้างบน
สวยแล้ว